สวัสดีครับคุณผู้ชมครับห้องข่าวจากสเปนวันนี้นะครับเรื่องราวของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับยังคงมีให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้ผมอยู่ที่สนามซ้อมนะครับของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับในย่านมาคาดาฮอนด้าเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ ทีมชุดใหญ่ของแอตเลติโกมาดริดนั้นเดินทางไปเตรียมที่จะลงเล่นนะครับในเกมโกปาเดเลรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กับเรอัลเบติสซึ่งนัดแรกชนะมาก่อน2-0นะครับทำให้วันนี้ ไม่เหลือผู้เล่นชุดใหญ่นะครับอยู่ซ้อมร่วมกับเจ้ามุ้ยนะครับเจ้ามุ้ยเลยต้องถูก ดึงมาซ้อมร่วมกับทีมชุดแอตเลติโกมาดริดเบนะครับซึ่งก็ โชคดีนะครับได้ฝึกซ้อมร่วมกับนักเตะไทยอีก2คนนั่นก็คือซีตามีซีแล้วก็เจ้าฮาร์ปนะครับเสกสิทธิ์นะครับ วันที่ 14นะครับหรือว่าสัปดาห์ที่ 2 ของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาวันนี้เจ้าตัวนะครับเดินทางมาซ้อม ในสนามซ้อมเร็วกว่าทุกวันนะครับมาถึงในช่วงเวลาประมาณ 9:30 นครับแล้วก็ทำการฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดเบนะครับ โดยวันนี้ทีมชุดใหญ่ของตราหมีนั้นมีคิวเดินทางไปเล่นในเกมโกปาเดเลรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กับเรอัลเบติสที่แคว้นอันดาลูเซียนะครับ เป็นครั้งแรกที่มุ้ยนั้นได้ มาลงซ้อมร่วมกับเด็กไทยด้วยกันนะครับนั่นก็คือ 2 แข้งดาวรุ่ง จากทีม SCG Muangthong United นะครับ4 ตามีซีฮายิยูโซะและ เจ้าฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใสครับ เจ้ามุ้ยวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นเหมือนเดิมเจ้าตัวบอกว่าเริ่มจะชินแล้วนะครับกับ สภาพอากาศ ก็ ซ้อม สปีดนะครับ การออกตัวใน ระยะสั้น แล้วก็นะฮะที่เห็น วิดพื้นอยู่เมื่อสักครู่นะครับเจ้าฮาร์ปส่วนนี่ครับเจ้ามุ้ยเปิดบอลถูกจับไปอยู่ทางริมเส้นนะครับให้เป็นตัวเปิดบอล แล้วก็มาเป็นตัวทำชิ่งให้กับเพื่อน ซึ่งต้องบอกว่าปัญหาใหญ่ที่เจอก็คือการที่นักเตะแต่ละคนนะครับ ไม่ค่อยที่จะส่งบอลให้กับเขา แต่ละคนเวลาที่ได้ลงเกมนะครับต่อหน้าสตาฟโค้ช ก็มักจะโชว์ฟอร์ม มักจะเน้นการโชว์ทักษะความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ทำให้คุณภาพการเล่นเป็นเกมค่อนข้างจะต่ำนะครับ ซึ่ง มุ้ยเองก็ประสบปัญหานะครับเช่นเดียวกันในวันนี้แต่ว่าในเรื่องของ จังหวะการเล่น ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเดี๋ยวเราจะได้เห็นในภาพต่อไปนะครับ ถึงคราวเจ้ามุ้ยแล้วครับ วิ่งมาแล้วก็ จับแล้วก็ยิงตรงนี้มาติดเซฟ สปอร์ตคอมเพล็กซ์แห่งนี้ครับ ซิวดัดเดปอร์ติวาย่านมาคาดาออนดาครับ เป็นสนามหญ้าจริงครับ ซึ่งในการแข่งขันฟุตบอลเซกุนดาเบนะครับ ในทุกครั้งที่แอตเลติโกมาดริดเบนั้นได้ลงเล่น ในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยก็จะใช้สนามแห่งนี้แหละครับเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยทั่วไปนั้นน่าจะจุผู้ชมได้สักประมาณ500คนนะครับ แล้วก็ ที่เห็นด้านหลังนะครับกล้องผ่านไปเมื่อสักครู่ครับเสื้อสีชมพูกางเกงวอร์มสีฟ้ายืน2คนนะครับนี่ก็คือเจ้าฮาร์ปกับเจ้าซีครับ ที่ร่วมซ้อมอยู่กับทีมชุดเบอยู่แล้วทีมสตาฟชุดใหญ่นะครับ คือไม่ได้เกี่ยวกับทางสตาฟชุดเล็กเลยสตาฟชุดใหญ่จะมาคอยดูแลมุ้ยโดยเฉพาะครับทั้งการเอาน้ำมาให้นะครับทั้งน้ำเปล่าน้ำเกลือแร่ เรียกว่าได้รับอภิสิทธิ์เป็นพิเศษครับ สำหรับผู้เล่นที่ซ้อมร่วมอยู่กับทีมชุดใหญ่มาตลอดอย่างมุ้ยครับ แล้วก็มาถึง ช่วงที่ ลงเกมนะครับ มุ้ยนั้นถูกจับให้เล่นในตำแหน่งหน้าต่ำอีกครั้งครับ อยู่ในชุดเสื้อสีแดงนะครับ เจอกับผู้เล่นเอี้ยมสีเหลือง ซึ่งก็หมายถึงอนาคตที่ดีครับในวันข้างหน้า ทุกคนจึงใส่กันอย่างเต็มที่ครับจนบางครั้งเนี่ยลืมมองไปในแง่ของความเป็นเกมความเป็นทีมเวิร์กไปครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้กันต่อไป ส่วนมุ้ยเองเนี่ยต้องบอกว่าเล่นเพื่อทีมมากกว่าครับ จังหวะให้ได้นี้ให้ครับ ไม่หวงบอลครับเล่น บอลทัชค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับวันนี้เล่นแทบไม่เสียบอลเลยครับแม้ว่าจะได้บอลน้อยก็ตามแต่ทุกๆครั้งที่ได้เล่นกับบอลเนี่ยมุ้ยสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เปิดบอลสวยๆให้เพื่อนเล่นในตำแหน่งสวยๆได้ ครึ่งแรกเนี่ยซีกับฮาร์ฟยังไม่ได้ลงมาเล่นนะครับ ฟุตบอลนี้ไม่ได้อยู่แค่ ในเรื่องของฝีเท้าอย่างเดียวเท่านั้นครับในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากๆครับซึ่ง จะว่ากันตรงๆก็คือต้องวัดกันที่กึ่นครับใครคิดได้ก่อนคิดได้เร็วกว่าปรับตัวได้ก่อนก็ อยู่รอดครับ จังหวะนี้ครับหมุยหลุดเข้าไปครับหลุดเดี่ยวแต่ว่า จังหวะยิงครับดีดไปติดเซฟผู้รักษาประตูอย่างน่าเสียดาย กับเกมนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การลงทีมธรรมดาครับ แต่ว่าก็ใส่กันไม่ยั้งเลยนะครับ ทุกคนอย่างที่บอกครับอยากโชว์ฟอร์มเข้าตาก็มีเจ็บกันไป หลายรายเหมือนกันนะครับ แต่ จุดที่น่ายกย่องพวกเขานะครับนักเตะ เด็กๆพวกนี้ครับก็คือแม้ว่าจะใส่กันเต็มเหยียดอัดกันหนักแค่ไหนครับอย่างที่เห็นนะครับในภาพกองลงไปกับพื้นนั่นนะครับเจ็บหนักเลยแต่ คือเขาเข้าบอลด้วยกันตั้งใจที่จะเล่นบอลกันทุกคนครับ ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคู่แข่งทำร้ายเพื่อนครับ นะครับมุ้ยได้บอลครับในจังหวะนี้เนี่ยครับพอได้ปุ๊บ ไม่มากครับมุ้ย เล่นเพื่อทีมครับเล่นง่ายครับ ส่วนเพื่อนจะไปทำเสียยังไงนี่ก็ว่ากันทีหลังครับ ตอนนี้ผมอยู่กับมุ้ยนะครับหลังจากที่ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มุ้ยซ้อมกับทีมแอตเลติโกมาดริดเบได้ลงทีมด้วย
ครับ
จริงๆยังจังเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เขาก็ดีดีกว่าครั้งที่แล้วไงดีกว่าตอนลงทีมครั้งที่แล้ว
ครับ
หน่อย
ได้บอลเยอะขึ้นไหม
หน่อยนึง
หน่อยนึง
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นนิดนึงพี่
มีจังหวะหลุดเดี่ยวที่พลาดไปนิดเดียว
ใช่
ตอนนั้นกะว่าจะหลบนิดนึงนะฮะชิปแต่ว่าติดผู้รักษาประตูซะก่อน
ใช่ใช่พี่
โอเคก็พอใจตัวเอง แค่ไหน
ครับ ก็โอเคอะก็ยังดีกว่าครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังเห็นว่าไม่ได้แย่กว่าเดิมอ่ะไม่ได้แย่กว่า ครั้งที่ลงทีมครั้งที่แล้ว
วันนี้มีฮาร์ฟกับซีมาเล่นด้วยเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ง่ายขึ้นหรอกครับก็เหมือนเดิมแหละปกติ
แล้วมองน้องๆเล่นเป็นยังไงบ้างพอจะมีโอกาสเหมือนกับเราบ้างหรือเปล่า
อ๋อ ก็ต้องเหมือนผมแหละก็ต้องมาปรับทัศนคติใหม่ปรับวิธีการ แล้วก็ความเข้าใจเกมอะไรเงี้ยผมว่ามันสำคัญนะ
ครับ
คือแบบทุกคนเข้าใจเกมหมดแต่ว่าเราไม่เข้าใจอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย มันการยืนตำแหน่งการให้บอลหรือว่าการรับส่งบอลมันก็จะแบบ มันก็จะแบบไม่สมบูรณ์อ่ะมันไม่สมบูรณ์ไม่ balance กันเท่าไหร่
ครับ มุ้ยเคยบอกกับพี่ว่า2สัปดาห์ก็จะรู้แล้วว่าเล่นได้ไม่ได้นะครับมาจนถึงขนาดนี้2สัปดาห์พอดีเลยคำถามสำคัญก็คือคิดว่าเล่นในลาลิก้าได้ไหม
ผมว่าผมน่าจะพอเล่นได้นะพี่ คือเล่นได้แต่ว่า ผมก็เชื่อว่าผมก็ไม่ได้สามารถเล่นในทีมบาร์ซ่าได้หรอก
อืม
คือทีมในลาลิก้ามันก็ไม่ได้ทีม คือไม่ได้มีทีมแบบเรอัลมาดริดแบบบาร์ซ่าทุกทีมอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าถ้า มันก็น่าจะสู้ได้นะผมว่าถ้าไม่ใช่แบบบาร์ซ่ามาดริดอะไรเงี้ย
ถ้าไม่ใช่ระดับแบบท็อปจริงๆเนี่ยลองลงมาเราคิดว่าเราเล่นได้
ผมว่าผมน่าจะสู้ไหวอยู่
อืมครับผม
แต่ก็ต้องลองหรอกผมก็ไม่รู้ผมอาจจะบอกว่าผมสู้ได้แต่จริงๆสู้ไม่ได้ก็ได้มันก็ ต้องลองเหมือนที่ได้มารู้ว่าแบบเออมันเป็นไงอะไร
อืม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมุ้ยมากนะครับก็นี่เป็นการพูดคุยกับมุ้ยหลังจากฝึกซ้อมเสร็จนะครับวันนี้